สวัสดีค่ะ ดิฉันเพียงดาวจริยพันธ์ ขอนำทุกท่านเข้าสู่มิติใหม่แห่งการเรียนรู้ภาษาไทย ว่าอ่านออกยังไม่พอต้องอ่านให้เป็นด้วย ในโครงการเพื่อครูภาษาไทยในโรงเรียนพระปริยัติธรรม หลักสูตรการอ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ โดยสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในตอนที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รู้แล้วค่ะว่าในฐานะผู้อ่าน เราอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้เขียนก็ได้ ทั้งนี้เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้นั่งอ่านอยู่กับผู้เขียน แล้วก็ไม่อาจจะล่วงรู้ความประสงค์ที่แท้จริงของผู้เขียนก็เป็นได้ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาค่ะ ถึงแม้ว่าผู้เขียนจะไม่บอกวัตถุประสงค์การเขียนออกมาตรงๆ แต่ด้วยกลวิธีทางภาษาและการดูจากภาษาที่ผู้เขียนเลือกใช้เราก็จะรู้ได้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้เขียนนั้นคืออะไร ดังนั้นเพียงแค่เราสังเกตกลวิธีการเขียนหรือว่ากลวิธีการใช้ภาษา เราก็จะรู้ว่าผู้เขียนนั้นมีจุดประสงค์อะไรโดยที่เราไม่ต้องรู้จักกับผู้เขียนเลยก็ตามค่ะ กลวิธีทางภาษาหรือว่ากลวิธีทางการเขียนที่ผู้อ่านอาจจะใช้เพื่อให้เข้าใจวัตถุประสงค์ของผู้เขียนบทอ่าน โดยทั่วไปก็จะมีอยู่ 6 แบบค่ะ ก็คือ 1. กลวิธีการใช้คำเชื่อมเพื่อแสดงเวลาก่อนหลัง เพื่อแสดงเหตุผล หรือเพื่อแสดงจุดประสงค์ของการกระทำ 2. กลวิธีในการเขียนแบบเปรียบเทียบยกตัวอย่าง หรือว่าการอ้างแหล่งอ้างอิงเพื่อแสดงความเห็นอย่างชัดเจน 3. กลวิธีตั้งคำถาม 4. กลวิธีการใช้คำชักชวนหรือว่าโน้มน้าวให้เห็นตาม 5. กลวิธีใช้คำแสดงจำนวนและก็ลำดับที่ 6. กลวิธีเลือกใช้คำเพื่อแสดงความรู้สึก เราลองมาดู 2 ตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ฟ้าแดงค่อยเปลี่ยนเป็นสีเทาและดำ แล้วลมก็หวดกระหน่ำมาเป็นลูกๆ เหมือนมีมือยักษ์จับขว้างมาด้วยความเกรี้ยวกราด เสียงอื้ออึงหวิวหวือครางไปทั้งทุ่ง ลมเป็นทับหน้าบุกทะลวงปราบต้นไม้ใหญ่น้อยหักล้มลงเกลื่อนทุ่ง ฝนเม็ดเท่าหัวแม่มือก็ตามมาติดๆ ทั้งลูกเห็บ ทั้งฝน ร่วงกรูลงดินเหมือนแกล้งเทกรวดทรายลงมาจากฟ้า ตัวอย่างที่ 2 มุกหรือไข่มุกเป็นอัญมณีที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต โดยเกิดจากการที่เม็ดทรายปรสิตพืชหรือเศษซากสัตว์ ตลอดจนสิ่งแปลกปลอมอื่นๆเข้าไปอยู่ในหอย กระบวนการป้องกันตัวของหอยจะขับสารประเภทแคลเซียมคาร์บอเนตออกมาเพื่อเคลือบสิ่งแปลกปลอมนี้ไว้ เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคือง และจะเกิดขึ้นซ้ำๆ จนกระทั่งสิ่งแปลกปลอมนั้นโดนห่อหุ้มหลายต่อหลายชั้น จนกลายเป็นมุกที่มีความแวววาวและสวยงาม ทั้งสองตัวอย่างมีการใช้กลวิธีทางภาษา ตัวอย่างแรกเรื่องฟ้าแดงผู้เขียนใช้คำว่าเปลี่ยนเป็นเพื่อบรรยายหรือแสดงให้เห็นภาพสิ่งหนึ่งที่กำลังกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง หรือคำบ่งเวลาอื่นๆนะคะ เช่น แล้ว ทับหน้า ตามมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงลำดับของเหตุการณ์ ซึ่งวัตถุประสงค์ของผู้เขียนก็คือ เพื่อเล่าเรื่องแล้วก็บรรยายเหตุการณ์นั่นเองค่ะ ในตัวอย่างที่2นะคะ เรื่องมุก ผู้เขียนใช้คำว่า เพื่อบ่งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนแล้วก็ผลที่ตามมา และเป็นการแสดงให้เห็นถึงจุดประสงค์หรือว่าจุดมุ่งหมายอีกด้วย หรือคำว่าจนกลายเป็นที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นผลที่ตามมา ซึ่งวัตถุประสงค์ของผู้เขียนก็คือ เพื่อบรรยายและอธิบายเหตุการณ์เหมือนกันค่ะ แต่ก็อาจจะมีบางเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องนามธรรมหรือว่าเป็นความคิดเห็นที่เข้าใจได้ยาก ผู้เขียนก็อาจจะใช้กลวิธีแบบที่2ค่ะ ก็คือการเปรียบเทียบยกตัวอย่าง แล้วก็อ้างแหล่งอ้างอิง ปรากฏการณ์ชีวิตบนบันไดเลื่อนก็เหมือนกับคนที่ยืนบนบันไดเลื่อน ยืนอยู่เฉยๆตัวเองก็เลื่อนขึ้นไปสูงขึ้น บางคนอาจจะนั่งอยู่ก็ได้อยู่ที่สูงขึ้น บางคนนอนอยู่ก็ได้เลื่อนขึ้นไปเหมือนกัน แต่ละคนอาจจะไม่ต้องออกแรงอะไร ตัวเองก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ หลายคนจึงนึกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะตัวเองไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมหรือต่ำชั้นลงไปกว่าเดิมเลย การที่เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่าเครื่องจักรกลขับเคลื่อนให้ตัวเราสูงขึ้นไป แต่ตัวเราไม่ได้ออกแรงเพื่อทำให้ตัวเองสูงขึ้นไปแต่ประการใด คงจำกันได้จากบทเรียนที่2นะคะว่าผู้เขียนเรื่องนี้ต้องการที่จะแสดงความคิดเห็น และเมื่อวิเคราะห์กันลงไปที่กลวิธีการใช้ภาษาแล้ว ก็จะพบว่าผู้เขียนเลือกใช้คำที่เรารู้จักกันดีก็คือบันไดเลื่อน เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ขึ้นสู่ที่สูง โดยที่ไม่ต้องออกแรง ก็เหมือนกับการที่เราได้รับความสำเร็จมาโดยที่เราไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลยบางทีนะคะผู้เขียนก็ใช้ประสบการณ์จริงของเขาเองค่ะ เพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆให้สมจริงมากขึ้น เช่น ความสุขจากการงานที่ทำอยู่ อาจเป็นการที่ได้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี บรรยากาศเฮฮาตอนกินข้าวเที่ยง หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นงานที่ทำให้เราได้กลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัวได้เร็วกว่างานอื่นๆ ได้มีเวลาอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูหนัง เย็บปักถักร้อย ดูซีรีส์เกาหลี ดูดีวีดี3ก๊กจนจบไป3รอบนั่นก็คือความสุขในชีวิตไม่ใช่หรือ จากตัวอย่างข้างต้นนี้นะคะ เราจะเห็นว่าผู้เขียนใช้ประสบการณ์จริงของตนในการนำเสนอเรื่อง แต่ว่าผู้เขียนก็ได้มีกลวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือกลวิธีที่ 3 การตั้งคำถามนั่นเองค่ะ โดยในที่นี้ก็ใช้คำถามที่ว่า นั่นคือความสุขมิใช่หรือ แต่คำถามนี้ค่ะไม่ได้ต้องการคำตอบจริงๆ ผู้เขียนมีความประสงค์มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่ว่าให้ผู้อ่านเห็นด้วยกับความคิดเห็นของผู้เขียนต่างหาก การเลือกใช้คำลงท้ายว่าเป็นแน่หรือเชียวแหละ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ผู้เขียนใช้กลวิธีนี้เพื่อย้ำให้ผู้อ่านเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเขา เช่น ฉันว่าดอกชามันน่ารักเชียวแหละ หรือขนมนางเล็ดคำเดิมน่าจะมาจากเรียงเมล็ดเป็นแน่ นี่ก็คือกลวิธีการเขียนแบบที่ 4 ก็คือการใช้คำชักชวนหรือโน้มน้าวให้เห็นตาม กลวิธีการเขียนแบบต่อไปค่ะ ก็คือกลวิธีที่ 5 นั่นก็คือการใช้คำแสดงจำนวนหรือว่าบอกลำดับ 1 2 3 กลวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ เรามักจะใช้ในงานเขียนพวกแสดงขั้นตอนการจำแนกหรือว่าการจัดกลุ่ม เช่น วิธีดีท็อกซ์ปริมาณในการบริโภคสำหรับ 1 คน เริ่มจาก 1. ผ่ามะนาวตามแนวนอนครึ่งลูก ใช้ปลายมีดแกะเมล็ดออก แล้วบีบน้ำมะนาวใส่แก้ว 2. จากนั้นเติมน้ำผึ้งในปริมาณ 1 ช้อนชาลงไป หรือประมาณ 1/3 ของ 1 ช้อนโต๊ะ 3. ตักโยเกิร์ตครึ่งถ้วย หรือประมาณ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆลงไป 4. เทนมโคแท้ 100% จำนวน 1 กล่องลงไป 5. คนส่วนผสมทั้ง 4 อย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ยกขึ้นดูน้ำผึ้งไม่ติดช้อนแล้ว ควรทานทันทีไม่ควรตั้งทิ้งไว้หรือนำไปแช่ตู้เย็น ส่วนกลวิธีที่ 6 อันเป็นกลวิธีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการใช้คำแสดงความรู้สึก ซึ่งวิธีนี้นะคะจะพบมากในการเขียนบทบรรยายที่เป็นการพรรณนา ซึ่งก็คือจะบรรยายให้เกิดความรู้สึกหรือว่าต้องการให้เห็นภาพอย่างมีสีสัน เช่น ฉันแปลกใจเมื่อเข้ามาเผชิญหน้ากับผู้ที่มีรูปร่างอ่อนแอนแบบบาง มีความคิดดีในการแต่งกายทำให้ดูงามหยดย้อยแสนหรูหรา และทั้งหมดนั้นนะคะก็คือ 6 กลวิธีทางภาษาที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงจุดประสงค์ของผู้เขียนมากขึ้นค่ะว่าต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวเฉยๆหรือว่าต้องการที่จะแสดงความรู้สึก แสดงทัศนะ ความคิดเห็น หรือเพื่อจะโน้มน้าวใจเรา นี่ก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ที่นอกจากเราจะอ่านจับใจความสำคัญในเนื้อหาได้แล้ว เรายังอ่านเจตนาแล้วก็จุดประสงค์ของผู้เขียนได้อีกด้วย มาถึงตรงนี้นะคะไม่ใช่แค่อ่านออกแล้วค่ะ แต่เริ่มอ่านเป็นมากขึ้นด้วย หวังว่าบทเรียนที่ท่านได้เรียนรู้ไปในวันนี้ จะทำให้ท่านอ่านภาษาไทยได้แตกฉานมากยิ่งขึ้น ดิฉันเพียงดาวจริยพันธ์ ในนามของสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้สร้างสรรค์โครงการเพื่อครูภาษาไทยในโรงเรียนพระปริยัติธรรม หลักสูตรการอ่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ